สวัสดีตอน6 โมงเย็นค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ เด็กๆบางกลุ่มกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ บางกลุ่มกำลังกินอยู่นะคะ นี่น้องดวงดีนะคะ ทุกคน ดวงดีอยู่กับอ้าวแบลเพิ่งวิ่งมาค่ะ นั่นดวงดีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ดวงดีไม่ไปนะลูก ดวงดีพี่อ้วนนะคะ แม่บี้ น้องแบลแล้วก็น้องสามสีนะคะ ตอนนี้คุณตั๊กปล่อยลงมาแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยกำลังสนใจนะคะ นี่เขายังไม่เคยเดินมาห้องน้องสไปนะคะ นี่คือครั้งแรกนะคะ ดวงดีไม่ไปหาพี่ไปนะลูก พี่ไปยังไม่ชอบน้องนะคะ ทุกคนต้องบอกตรงๆก่อนไม่ชอบเลยนะคะ เข้ากันไม่ได้นะคะ แต่ดวงดีจะเริ่มเข้ากันได้กับกลุ่มของแมวข้างบ้านนะคะ ทุกคน เนี่ยเป๊ปซี่ออกมานั่งแล้วกับน้องโคกเป๊ปซี่กับน้องโคกกินข้าวแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> นี่ดวงดีเดินมาเองนะคะ ทุกคน ไม่เอาไม่เอาพี่สไปซ์ขู่น้องแล้วลูกไม่เอาไม่เอาลูก ปาดวงดีเราไปฝั่งนู้นปาไปหาพี่เป๊ปซี่กันปะลูกปะสไปซ์กับโคกยังไม่ค่อยยอมรับน้องนะคะ แต่น้องโคกจะดีกว่าสไปซ์หน่อยนึงนะคะ นี่คือทักร้อนมากเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บชามเลยนะคะ เต็มหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดวงดีกลับไปที่บริเวณสวนข้างบ้านนะคะ ไปเล่นกับแก๊งแม่ขาวนะคะ โกโก้นมสดชาเย็นเห็นน้องก็วิ่งหนีนะคะ มีแต่เป๊ปซี่เล่นกับน้องแล้วก็กลุ่มแมวข้างบ้าน 6-7 ตัว เริ่มเล่นกับน้องแล้วนะคะ เก่งนะคะ ทุกคนยอมรับว่าดวงดีเก่งนะคะ เนี่ย ไปดวงดีไป ไปหาพี่เป๊ปซี่กันปะเขาติดพี่เป๊ปซี่นะคะไปลูกไปเลย ไปเดินเดินเองดวงดีมาสำรวจนะคะสำรวจหอพักนะคะ <laughs> กลัวตอนนี้ครูตั๊กกลัวว่าพี่สไปซ์กับน้องโค้กจะน้อยใจที่ครูตั๊กดูแลดวงดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดวงดีจะได้อยู่บนห้องเรียนมากกว่านะคะ ต้องสลับกันนะคะ ถ้าขังดวงดีแล้วโค้กไปถึงจะได้ขึ้นไปนะคะ ต้องเป็นเวลานะคะ เพราะไม่งั้นไม่ยอมนะคะ โดยเฉพาะพี่สไปซ์จะโกรธมากนะคะ ทุกคน พี่สไปซ์นี่มีอาการงอนคุณครูตั๊กอย่างเห็นชัดเจนนะคะ น้องโค้กไม่เท่าไหร่นะคะ ทุกคน ดวงดีไม่ไปห้องพี่อั้นนะลูกไปไปไปไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวครูตั๊กอุ้มดวงดีไปฝั่งหน้าบ้านก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้อุ้มกลับมาแล้ววิ่งกลับไปอีกนะคะ ทุกคน <laughs> ตอนนี้แม่บี้ก็เริ่มที่จะยอมรับน้องดวงดีแล้วนะคะ วันนี้ก็เล่นด้วยกันนะคะ ทุกคนพี่กล้ามาแล้วพี่กล้ายังไม่ได้กินข้าวนะคะ พี่กล้ามากินข้าวลูก ดวงดีกับพี่กล้ายังไม่เคยประจันหน้ากันจังๆ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะคะ สามสี่ไม่เขกกบาลน้องนะนาน ดวงดีสู้กลับนะคะ พี่กล้าเดี๋ยวแม่หาข้าวให้นะลูกพี่กล้ายังไม่กินข้าวนะคะ เดี๋ยวครูตาต้องเทข้าวให้พี่กล้าก่อนไหนมีแผลไหมลูกวันนี้ ไม่มีนะเดี๋ยวแม่เทข้าวให้พี่กล้ามาสายเหลือพี่กล้ากับดำเล็กนะคะ ทุกคนที่มาสายนะคะนู่นโคกับสไปอยู่หน้าห้อง5นะคะ พี่อ้วนนะคะ 3 4เล่นกับน้องหน่อยนะลูก ไหนดวงดีอยู่ไหนลูก ดวงดีอยู่โน่นนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่กล้ารอกินข้าวนะคะรอกินข้าว ดวงดีไปเล่นอะไรนะลูก พี่อ้วนดูน้องให้แม่นะเดี๋ยวแม่เอาชามข้าวให้พี่กล้าหารก่อนนะคะ ให้ดวงดีเล่นอยู่ตรงนี้นะคะข้างห้องหนึ่งนะคะ ฉลาดอยู่นะคะทุกคนรู้จักวิ่งกลับมานะคะ เดี๋ยวเอาข้าวให้พี่กล้าแป๊บหนึ่ง ที่เหลือกินหมดแล้วนะดื้อก็กินแล้วเนี่ยดื้อกินแล้ว เนี่ยค่ะร่องรอยการกินนะคะทุกคนเนี่ยแม่ขาวกินแล้วนะขาวก็อิ่มแล้ว กลุ่มแม่ขาวกินแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะร่องรอยนะคะหมดเกลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเทข้าวให้พี่กล้าหารก่อนนะคะ ขาวรักน้องดวงดีหน่อยนะลูกนะ หนูรักน้องดวงดีนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้พี่กล้าได้ กับข้าวแล้วนะคะ นั่นดวงดีนะคะอยู่กับแก๊ง พี่ดื้อแม่บี้แล้วก็สามสีนะคะทุกคน สลิดก็กินแล้วนะคะแต่ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วนะคะสลิดมารับจานข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้พี่กล้ากินตรงนี้นะคะเราไปดู น้องดวงดีกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเริ่มยอมรับในตัวน้องบ้างแล้วนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ซนนะคะชอบแกล้งเขานะคะ เล็กแต่ใจใหญ่นะคะอุ้ยฝนลงแล้วค่ะทุกคนปุ๊กแป๊กปุ๊กแป๊กแล้วค่ะดวงดีฝนตกแล้วลูก น่ามาแล้วฝนมาแล้วฟ้ามืดนะคะทุกคนค่อนข้างมืดอยู่เป็นสีเทานะคะนี่ค่ะ แล้ววันนี้กาฬสินธุ์มีถนนคนเดินด้วยนะคะวันพฤหัส วันนี้ครูตั๊กไม่มีสอนตอนเย็นนะคะทุกคน ครูตั๊กสอนตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะวันนี้ ตอนเย็นก็เลยมีเวลาเยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวปล่อยให้ดวงดีวิ่งเล่นกับพี่ๆเขาได้เต็มที่นะคะไม่ต้องไปหาพี่สไปซ์กับพี่โค้กนะนี่แบลมาแล้ว เดี๋ยวแม่ดำเล็กยังไม่มากินข้าวนะน่ะน้องโค้กนะคะทุกคน นะโค้กกับสไปซ์นะคะแอบดูน้องอยู่นะคะ จริงๆถ้ายอมรับน้องก็จะเอาน้องเข้าห้อง5ด้วยอยู่แต่เขาไม่ยอมรับนะคะต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะคะไม่รู้จะสำเร็จไหมเอาใจช่วยคุณครูตั๊กหน่อยนะคะไหนขู่แล้วนะคะทุกคน ขู่น้องนะคะ ไม่ไปไม่ไปหรอก มืดละ ทำไมไม่เคยวิ่งมามุมนี้นะคะทุกคนหลังหอพัก ไม่เคยวิ่งมาเลยเดี๋ยวครูตั๊กอุ้มกลับอีกรอบนึงก่อนนะคะ <laughs> ว่าจะหาพี่ขาววิ่งหนีเลยนะคะเดี๋ยวแม่เปิดไฟลงรถก่อนเปิดไฟลงรถก่อนนะวิ่งไปในสวนแล้วนะคะ ทุกคน นะวิ่งตามพี่ชาเย็นนะคะนะขึ้นไป นะเดี๋ยวเขากำลังจะลอดไปมุมสังกะสีนะคะ ทุกคนแต่เขาลงมาได้นะคะเขาขึ้นไป 5-6 ครั้งแล้วนะคะ ตามพี่เป๊ปซี่นะคะ เข้าไปในสังกะสีแล้ว ลงมาเองนะคะ ทุกคน นะคะ วิ่งไวไวนะคะ ทุกคนเหมือนลิงเลย เดี๋ยวมาดูบ้านดวงดีกันนะคะ วันนี้ครูตั๊กเก็บบ้านใหม่ให้ดวงดีเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาที่นอนเข้าให้นะคะ พร้อมที่นอนนุ่มๆ แล้วก็มีกล่องนะคะ แล้วก็ของเล่นนะคะ กระบะทรายมีน้ำมีแล้วนะคะ นี่คือที่นอนของดวงดีนะคะ อยู่ใต้หลังคาโรงรถจะไม่โดนฝนนะคะ ทุกคนจะมีลมโกรกเย็นสบายนะคะ แล้วนี่ ทำมาให้กลุ่มแม่ขาวกับเป๊ปซี่ในฤดูหนาวนะคะ ให้อยู่ด้วยกันทั้งหมดนี้นะคะ นั่นนะคะครูตั๊กต้องเอารถยนต์ไปจอดที่บ้านสวนเพื่อ ทำมุมโรงรถนี้ให้เป็นที่อยู่ของเด็กๆครอบครัวแม่ขาว กับลูกๆนะคะ แล้วก็ของน้องดวงดีนะคะ เนี่ยตุ๊กตาตัวโปรดดวงดี แล้วก็อันนี้จะเอาเข้ากรงให้หมดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะเล่นเหนื่อยแล้วมานั่งแล้วนะคะนี่ค่ะ <laughs> สบายใจได้นะคะ ทุกคน ให้เวลาดวงดีปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมบริเวณนี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้ฝึกเขาจำถนนหนทางทุกวันนะคะครูตั๊กจะพาเขาเดินเล่นประจำนะคะ เปลี่ยนมุมเดินบ้างนะคะ เพื่อให้เขา ไม่หลงทางนะคะ เพราะว่าคิดว่าจะขังดวงดีเป็นเวลาอย่างนี้อยู่จะใช้เวลาสัก1 เดือน หลังจาก1 เดือนเราจะปล่อยอิสระแล้วนะคะ จะพยายามให้พี่เป๊ปซี่เป็นพี่เลี้ยงของดวงดีนะคะ ยังไงคลิปวันนี้คุณครูตั๊กลาไปแล้วนะคะ ขออนุญาตไปล้างชามกินข้าวของแมวก่อนนะคะ ดวงดีมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ทุกคน แม่ขาวรักน้องหน่อยลูก ดวงดี เดี๋ยวพอ1 ทุ่มครูตั๊กจะเอาเข้ากรงแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็สลักกลอนด้านหน้านะคะ กันน้องหลุดนะคะ ตอนเช้า6 โมงถึงไม่เกิน7 โมงปล่อยทันทีนะคะ ให้วิ่งเล่นกับพี่ๆนะคะ <laughs> วันนี้ครูตั๊กกับน้องดวงดีกับเพื่อนๆคนอื่นๆลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ขาวรักน้องหน่อยสิลูกขาว ดวงดีก็อยากอยู่ด้วยไงลูก ไหนล่ะ นี่ค่ะไป